ยะถาวาริวังหาปุราปริปุเรนติสากรัง เอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปเมวัสมิสตุ สัมเวปุเรนตุสังกปา จันโดปนลโสยถามณิโชติลโสยถา ทิโยวิวัชชันโต สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตลายโย สุขีติกายโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน ธรรมวัฏันติอายุวันโน สุขัง อาลังกยัญจังโกตากินาดินนานสังกัมหิสุปฏิติตา เอกรัตตังอิตายัสสะทานาโสปะกัมปติ โส ยติธัมโมจะอายังลิตันสินโต เป็นตานาบุญจากจันตาอุราลา ปารัญจาภิกขุนังอนุปาทินัง ตัวเมหิปุญญังปัสสตังอนัปปะกันติชยสิทธิทานังลาภังโสติภะกยังโสกังวลัง สิริอายุจวันโนจาโภกังวติจยาสวา สตวัสสะจอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังอาราคันตุสัมปันเทวตา สัพพ Buddha นุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัมปันเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต มังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆา นุ ภาเวนะ สัทธาโสทิ ภาวันตุเต